อย่างที่รู้กันดีเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวอักษรย่อข่าวคำใบ้ออกมาว่าคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งค่ะซึ่งฝ่ายชายเป็นดาราเหมือนว่าจะมีการแยกกันอยู่เพราะสังเกตจากที่ไม่มีการลงรูปคู่กันนะคะในโซเชียลให้ได้เห็นงานนี้หลายๆคนก็เลยโยงไปที่นักแสดงหนุ่มบอยภิษณุค่ะกับภรรยาอแมนดาซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่ายังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนจากปากของทั้งคู่แล้วทางด้านของพี่บอยเองนะคะเจ้าตัวก็บอกว่าภรรยาเนี่ยกลับไปต่างประเทศจริงๆแต่ว่าไปเยี่ยมครอบครัวค่ะซึ่งล่าสุดนะคะทางบอยภิษณุเองตัดสินใจออกมาโพสต์ชี้แจงผ่านทาง IG ของตัวเองเป็นครั้งแรกค่ะโดยจากข้อความที่เห็นนะคะเจ้าตัวก็เผยว่าตามกระแสข่าวที่เกิดขึ้นอแมนดาและผมอยากขอใช้โอกาสนี้ชี้แจงเรื่องราวต่อทุกท่านครับช่วงเวลาที่ผ่านมามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับเราทั้งคู่แต่เราจะพยายามก้าวผ่านไปให้ได้และเราจะทุ่มเทเพื่อสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเรานั่นก็คือเฟรย่าความสุขความสบายใจและความมั่นคงในชีวิตของลูกคือสิ่งที่เราปรารถนามากที่สุดเราจะยังคงร่วมกันทำหน้าที่พ่อและแม่ให้ดีที่สุดและจะคอยสนับสนุนกันและกันเพื่อดูแลให้ลูกเติบโตอย่างที่เราตั้งใจขอบคุณทุกความห่วงใยและหวังว่าจะได้รับความเข้าใจจากทุกคนในช่วงเวลานี้นะครับบอยและอแมนดาซึ่งก็มีเพื่อนๆนะคะคนบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับค่ะเข้ามาส่งกำลังใจให้กับทางพี่บอยและก็อแมนดากันอย่างมากมายนะคะและถึงแม้ว่าในคำชี้แจงของพี่บอยค่ะจะไม่ได้มีคำว่าเลิกหรือว่าไม่เลิกแบบชัดเจนนะคะแต่หลายๆคนก็ลงความเห็นค่ะในมุมมองเดียวกันว่าทั้งคู่เนี่ยสถานะน่าจะไม่เหมือนเดิมหรือว่าถึงขั้นเลิกรากันแล้วนะคะอันนี้เนี่ยก็ส่งกำลังใจให้กับพี่บอยและเรื่องนี้นะคะมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวในครอบครัวของพี่บอยเองอันนี้เนี่ยเราก็อยากจะให้เว้นพื้นที่นะคะให้กับพี่บอยกันสักนิดนึงค่ะโดยหลังจากที่พี่บอยออกมาชี้แจงแล้วนะคะทางด้านของแจ็คเกอรีนซึ่งก็เป็นผู้สื่อข่าวสายบันเทิงค่ะก็ได้มีการลงคลิปนะคะคู่กับพี่บอยพิษณุซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเป็นวันที่ไปสัมภาษณ์พี่บอยเรื่องปลาแซลมอนค่ะแล้วก็มีบางช่วงบางตอนนะคะที่วิดีโอคอลคุยกับดีเจต้นหอมซึ่งก็เป็นเพื่อนรักอีกคนหนึ่งของพี่บอยเหมือนกันด้านแจ็คเกอรีนค่ะก็บอกเลยว่าเพื่อนรักอย่างต้นหอมยังให้กำลังใจบอยเสมอสู้ๆนะคะพี่บอยยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะให้พี่บอยทั้งเรื่องส่วนตัวค่ะเรื่องครอบครัวรวมไปถึงเรื่องการทำงานด้วยนะคะ
อ่ะ
เพราะว่าเขาไม่เคยอุดหนุนแซลมอนบอยเลยงงมาก
เธอนี่ฉันมาแล้วเนี่ย
นี่เขามาอุดหนุนนะแม่เขามาอุดหนุน
เออ ยังไงบ้างเห็นเพื่อนทำธุรกิจเป็นไงบ้างโอ้
ดีเป็นกำลังใจเพื่อนเรารู้สึกว่าเออ พอมันทำอันเนี้ยรู้สึกว่ามันเหมาะกับมัน
เพราะว่า
อืม
คือแต่ก่อนเอ๊ะจะทำอาหารเสริมทำนู่นทำนี่ดีกว่าไม่เหมาะกับมือ
อ๋อเหรอ
ใช่พอมาบอกว่าพอบอยทำอาหารแล้วรู้สึกว่าเออเขาเป็นคนที่ช่างกิน
เออ
อืม
ก็คือเขาอะช่างกินแต่เมียเขาอะไม่ค่อยเลือกกิน
ก็เลยเลือกกู
อ่ะให้กำลังใจเพื่อนไหมคะ
<laughs> อืม
launch product ใหม่ก็หอมก็ขออวยพรให้บอยขายวีวาร่าได้เยอะๆ
อ่าแซลมอนบอยอันนั้นเวียบจุลินทรีย์ไม่ใช่อันนั้นของมึง
เอาขอโทษค่ะ
<laughs>
เออเอออ่ะ
อันนี้หอมว่าดีเลยแล้วก็บอยเป็นคนที่เขาเลือกทานอยู่แล้วเขามี taste ในการทานฉะนั้นคุณภาพหรือวัตถุดิบอะไรเงี้ยเชื่อถือได้คนที่และบอยเป็นคนมีจิตใจดีเขาจะไม่หลอกลวงผู้บริโภคคือถ้าอยากกินแซลมอนอ่ะกินของที่คุณภาพคือเชื่อใจบอยได้เลยเพราะว่าอีบอยเป็นคนไม่กล้าทำผิดอะไรกับใครเลยคนดีมากก็
อืม
โอเค
มีคนช่วงนี้กัลยาณมิตรเขาดีมีคนแบบหยิบยื่นคอยแบบช่วยเหลือเขาว่า